สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ tk อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ย tk ก็หน้าสดมาเพื่อที่จะมาพิสูจน์มาสก์หน้าตัวหนึ่งนะคะ tk จะยังไม่บอกว่ามาสก์หน้านั้นเนี่ยเป็นของยี่ห้ออะไรนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องเอา เรื่องของแบรนด์ชื่อผลิตภัณฑ์ แล้วก็เรื่องของราคานะมาเป็นตัวกำหนดในการรับชมนะคะ เอาเป็นว่าให้ดูว่าณจุดนี้เนี่ยให้ดูก่อนว่าสิ่งที่เขาเคลมกับสิ่งที่มันได้เนี่ย มันเป็นอย่างไรนะคะ มันตอบกับมันได้ผลลัพธ์ตามที่เขาเคลมมาหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยว tk จะเฉลยให้ฟังตอนท้ายนะคะว่าสิ่งที่ tk ใช้ในการพิสูจน์ให้ได้ดูกันวันนี้คืออะไรนะคะ ก็ หน้าสดหน้าค่อนข้างสะอาดนะคะ หน้าค่อนข้างสะอาดหมายความว่าไงสะอาดไม่จริงนะ อ่าก่อนอื่น tk ก็จะต้องใช้ ที่มัดผมเขาเรียกว่าอะไรอะที่พกผมอันนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาฟังคำเคลมของสิ่งนี้กันก่อนนะคะ เขาบอกว่าเป็น two in one purifying mask and skin refiner นะคะ สิ่งที่จะได้จากสิ่งนี้เนี่ยก็คือเขาจะช่วย smooth skin นะคะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยมันเนียนเรียบนะคะ สม่ำเสมอ แล้วก็ช่วยทำให้รูขุมขนเนี่ยมันเล็กลงด้วยนะ เป็นการ deep clean นะคะ ก็นั่นคือคำเคลม แล้วก็เดี๋ยว tk ให้ดูสภาพหน้าของ tk ชัดๆนิดนึงนะคะโอเคแล้วก็นี่ก็คือสภาพผิวของ tk นะคะ ในช่วงข้างจมูกเนี่ยจะเป็นส่วนที่ มีปัญหามากที่สุดสำหรับ tk นะคะ นั่นก็คือปัญหาในเรื่องของ รูขุมขนนะคะ แล้วก็จะมีผดเม็ดเล็กเม็ดน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ ทั้งสองข้างเนี่ยจะมีรูขุมขน ในส่วนอื่นเนี่ยก็จะเป็นพวกไฟลายนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพิสูจน์กันเลยนะคะ ขนาดของผลิตภัณฑ์ที่ tk จะใช้ในวันนี้เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ ห้ามิลลิลิตร นะคะ ก็จะทาไปให้ทั่วหน้าเลย เริ่มจากบริเวณกลางหน้านะคะ ผลิตภัณฑ์ก็จะมีความกระเม็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ texture ของเขาเนี่ยก็จะมีแบบเม็ด เม็ดแบบอะไรเล็กๆ เหมือนเม็ดสครับเล็กๆนะคะ ผสมอยู่ในนี้ด้วย แต่ว่าก็ไม่เล็กมากนะ พอทาลงไปแล้วเนี่ยพอรู้สึกนะคะว่ามันมี texture นะ โอเค แล้วก็เกลี่ยค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็ tk จะเว้นบริเวณรอบดวงตาไว้นะคะ ตอนนี้ก็มีความรู้สึกเย็นๆบนผิวเล็กน้อยนะคะ เย็นๆแบบสบายๆนะ ไม่ใช่เย็นแบบ เย็นไม่ดีอะ เย็นโอเคนะคะ เสร็จแล้วมาดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันนิดนึงนะคะ เขาก็จะมีความมีไอ้เม็ดเม็ดที่ ที เค บอกนะคะ แล้วก็เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยจะเป็นสีชมพูมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ตอนนี้เริ่มพูดเริ่มพูดยากแล้วนะคะ เพราะว่ามันเริ่มแห้งแล้ว แต่ว่าแพ็กเกจเนี่ยเขาบอกว่าให้ทิ้งเอาไว้ สิบ นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว สิบ นาทีผ่านไปเรากลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ประมาณ สิบห้า นาทีผ่านไปนะคะ ที เค พูดลำบากมากเลย ตอนนี้เดี๋ยว ที เค จะไปล้าง แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูภาพเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างก่อนใช้แล้วก็หลังใช้นะคะ แล้วนี่ก็เป็นภาพเปรียบเทียบนะคะ ที เค สังเกตเห็นว่ารูขุมขนเนี่ยมันดูเล็กลงนะคะ แล้วก็พวกสิ่งอุดตันทั้งหลายที่อยู่บริเวณข้างจมูกเนี่ย ตรงนี้ก็ดูสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนอื่นๆของใบหน้าเนี่ย สัมผัสดูแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันเนียนเรียบมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูรู้สึกเลยว่าแบบผิวหน้ามันสะอาดแบบล้ำลึกจริงๆ ก็เห็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนกันไปแล้วนะคะ อยากจะทราบกันหรือยังว่าสิ่งที่ ที เค ใช้มาสก์หน้านั้นคืออะไรนะคะ สิ่งนั้นก็คือ Origin Original Skin Retexturizing Mask with Rose Clay นะคะ มีหน้าตาของแพคเกจจิ้งเป็นแบบนี้นะ ที เค ได้แบบตัวอย่างมาใช้นะคะ แล้วก็ ที เค ใช้มาทั้งหมดเนี่ย สาม ครั้งแล้วอาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สี่ ก็เบ็ดเสร็จสิริเวลารวมทั้งหมดที่ ที เค ได้ทดลองใช้สิ่งนี้มาเนี่ยก็ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ รู้สึกว่าพึงพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้นะ ชัดเจนมากในเรื่องของการ retexture นะคะ คือมันทำให้หน้าผิว ทำให้ผิวหน้าเนียนเรียบขึ้นมากจริงๆนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่มีข้อเสียอยู่นิดหน่อยนะคะ มันไม่ใช่ข้อเสียแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ควรระวังนะคะ เอ่อ ครั้งที่สองที่ ที เค ใช้เนี่ยเพื่อที่คืออยากจะแน่ใจอะว่าแบบผิวเรามันจะแบบสะอาดล้ำลึกจริงๆเนี่ย ก่อนใช้เนี่ย ที เค ไปใช้ไอ้ Clear Clearisonic นะคะ ไอ้ที่แปรงทำความสะอาดหน้าเนี่ย ไปใช้ตัวนั้นก่อน ก่อนที่จะมาลงมาสก์นะคะ พอใช้ตัวนั้นเนี่ยรู้สึกว่าผิวหน้าของเรามันแบบว่ามันบางลง มันเซนซิทีฟมากขึ้นนิดนึงนะ พอมาลงตัวนี้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นแบบยิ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 บ มีความรู้สึกแบบยิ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 บอยู่บนผิวนะคะ รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายผิวเท่าไหร่นะคะ ก็เลยมาแนะนำกันนิดนึงว่าในช่วงที่ยูมีผิวที่อ่อนแอหรือว่าผิวที่เซนซิทีฟเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าสำหรับส่วนตัว ที เค เนี่ยใช้ในวันปกติก็คือ คือล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าเฉยๆ แล้วก็มาลงตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกอะไรแบบนั้นนะคะ ก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยแนะนำว่าให้ลองป้ายผลิตภัณฑ์ไปช่วงบริเวณตรงเนี้ยนิดหน่อยก่อนนะคะ ดูว่า ผิวเราเนี่ยมีปฏิกิริยาอย่างไรกับสิ่งนี้นะคะ tk ค่อนข้างชื่นชอบนะคะ กับผลลัพธ์ที่ได้แล้วก็บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยใช้มาเดือนหนึ่งแล้ว ชื่นชอบจนถึงกระทั่งว่า tk ได้ไปสั่งซื้อหลอดใหญ่มานะคะ ขนาดเขาจะอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หรือยังไงไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันมีอยู่ไซส์เดียวนะคะ แล้วก็ราคาที่มีขายอยู่ที่เว็บ origins dot com นะคะ ของที่อเมริกาเนี่ยอยู่ที่หลอดละ ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ แล้วก็เขาจะมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะสำหรับเว็บ origins dot com นะคะ ก็คือถ้าหากว่าอยู่สั่งสินค้ากับเขาออนไลน์ครั้งแรกเนี่ย ก็จะได้ลดทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้วยการสมัครสมาชิกกรอกอีเมลอะไรประมาณเนี้ยเพื่อรับข้อมูลข่าวสารนะคะ ก็จะได้ลดทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าหากว่าอยู่ช้อปปิ้งผ่านเว็บ ebates dot com นะคะ ก็จะได้ cashback กลับมาอีกหลังจากที่อยู่ช้อปปิ้งผ่านช้อปปิ้งกับ original dot com นะคะ not original dot com origins dot com นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ Origins เนี่ย Ebates เขาก็จะมี cashback อะไรแบบนี้ให้นะคะ ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กับการช้อปปิ้ง origins dot com อุยตายละพูดผิดพูดถูกขอประทานโทษ แล้วก็ tk เนี่ยเคยทำเว็บแนะนำไปแล้วนะคะว่ายูจะสามารถซื้อสิ่งของผ่านเว็บไซต์จากอเมริกา แล้วก็นำกลับประเทศไทยด้วยตัวเองได้ยังไงนะคะ เดี๋ยว tk จะลงลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ tk ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ.